มาณนี้ แต่เราก็อยากมาชิมพี่น้องกำลังจะเริ่มย่างครับดู ว้าว
แล้วอันนี้ก็น้ำจิ้มแบบปลาร้าเนี่ยเหมือนที่ผมบอกนะ
อ๋อแต่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มปลาร้าเนาะ
ปลาร้าใช่ใช่ครับผม
โอ้โอ้
อ่าถั่วถั่ว
ในใน ในราคาสองร้อยบาทเนี่ยดีให้ดูก่อนนี่อันนี้คือมีผักให้จานอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วมีเครื่องเคียงให้เยอะอย่างนี้นะ
ตาม
ฝากติดตาม
ช่อง
ชม
ลุงเด่น
เรื่องลุงลิ้น
ลุงเอ่อลุงเด่น
ด้วยนะคะ
คุยนะคะ
บ๊ายบาย
บวกอีกสองพันก็รวมแล้วเป็นหกหมื่นฮะถูกต้องครับ
หกหมื่นหกร้อยบาท โอ้โหดื่มกินได้ขนาดนี้หกร้อยบาท สัวเสดยสวัสดีเมืองเสียมเรียบครับพี่น้อง EP นี้ไปตามหาให้พี่ก้าวพาไปตามหาร้านวัวหัน ร้านเด็ดของคนที่นี่ แต่เราไปเจอได้เมื่อกี้อีกร้านหนึ่งเขาปิดไป วัวนี่หันเป็นตัวนะครับเขาบอกจิ้มกับน้ำจิ้มปลาร้าแซ่บนัวตามสไตล์ของคนที่นี่ เราภารกิจวันนี้ ขับรถวนหาร้านขายวัวหันครับพี่น้องเนี่ย
มันมีแค่รางแต่ว่าเขาไม่ได้ยางให้เราเห็นไง
เออเขา
รางเล็ก
เอาอาจจะมีอยู่แต่เขาไม่ได้ย่างให้เราเห็นเนาะ
ๆใช่ครับ
เออเจอไหมเจอไหมพี่โอ้โหอย่างเงี้ยร้านอย่างเงี้ย
โอ้ โกนี่ไงชื่อวัวอยู่นี่
โอ้เนี่ยร้านอย่างเงี้ยผมชอบเลยเนี่ย
นี่นี่นี่ได้แล้วเจอแล้วเอาตรงนี้แหละ
เออร้านนี้แบบนี้ผมชอบเลย แล้วก็กินข้าวเสร็จเดินต่อได้เลย
เอาสกินกินเสร็จเดินตอนเลยนี่นี่
อ่ะ
จองฮบโกดอทโกดอทชอบโกดอทนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สาวคาเมสาวคาเม
ชาวบ้านนั่งตรงนี้นะ โอเค
สาวคาเมเขาว่ายังไงนะครับ
เอาจอดตรงนี้แหละท่านลงสีร้าน
อ่า
โอเคไป
อ่า
เอาส้มตำไปกินด้วยได้ไหม
ได้
มาเห็นบรรยากาศตอนเย็นๆ ตรงนี้น่าจะเป็นละไม้คล้ายกับถนนคนเดินนะครับพี่น้องเนี่ยชาวบ้านก็จะเอานั้นเอานี้มาขายตอนเย็นๆ ถ้ามาเองจะไม่รู้ที่หรอกยาวสุดไปนู่นเลย เนี่ย
โอ้มีทางโน้นด้วยเดินไปร้านอยู่ร้านนี้แหละ
สมตำ
กันเบียร์มาตรงนี้ได้นะ
โอ้แต่ว่าวันนี้ร้านนี้ไม่ไม่อาจจะได้เป็นเป็นตัวใหญ่นะก็เป็นขาประมาณนี้ แต่เราก็อยากมาชิมพี่น้องกำลังจะเริ่มย่างครับดู ว้าวอืมคักบอกวะนี่พี่น้องนี่แล้วก็จะเป็นบรรยากาศ
เอาไฟฟ้าลงเนาะมันจะได้ไม่มืด
นั่ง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 งั้นนั่งงั้นพี่แก่แล้ว ถ้าฝนมันตกใจจริงอยากนั่งข้างนอกนี่ด้วยเนี่ย
เหมือนเหมือนเหมือนใครนะ
ใคร สาวคาแมโอ้มีหอยแครงนะ นี่มีชาบูนะพี่น้อง
ข้างในสว่างเธอนั่งข้างสว่าง
มีชาบู เออ สว่างอยู่นี่ มีหอยแครงครับ มีกุ้งด้วยนะ กุ้งนี่ก็ เอ่อ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นหมื่นห้าก็ร้อยห้าสิบบาทครับร้อยห้าสิบบาทนี่สองร้อยบาท อันนี้ก็ห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบกับสามร้อยห้าสิบอ่านเป็นอย่างนี้เลยครับง่ายอันนี้อ่านใช้อัตราแลกเปลี่ยนง่ายกว่า อันนี้ก็คือร้อยห้าสิบบาท กุ้งแช่น้ำปลาครับ
โกอังเออเดี๋ยวโกดอทนะ
กุ้งปิ้งก็ หมึก
ถามชื่อน้องเขาตั้ง ถามว่ายังไง
โอเนียงชมโอนឈ្មោះអី
ปัดโท
អូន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  ឈ្មោះ
โอน ชั่วโมงไอ
โอนชมัวไอ
ខ្ញុំឈ្មោះទីណា
ស៊ីណាชื่อซีนา
น้องสีนา
น้องสีนา อ๋อ
เดี๋ยวขอโต๊ะมาอีก
อืม
น้องสีดา
อย่างหนึ่งที่ผมชอบที่ร้านอาหารที่ประเทศกัมพูชานะพี่น้อง เขามีบริการ คือเขาไม่ได้รีบแบบ คุณต้องรีบกลับหรืออะไรเงี้ยเขามีบริการเปลให้คุณนอนอ่ะเห็นไหม มีทุกที่เลยเนี่ย เปลก็มี กินเสร็จก็นอนได้อ่ะ ชอบบรรยากาศ อันนี้มาก
ตรงนี้เป็นมด
เป็น
ขยับขยับมาหน่อยไหมขยับมาหน่อยไหม
ขยับเลยค่ะตรงนี้เป็นมด
เอ่อ ตรงนี้มีมดเหรอ
เอาโต๊ะใหม่ก็ได้นะคะ
เนี่ย
ทำไมนะ
ตอนนี้ก็ได้มาตัวไหนก็ได้ เนี่ยชอบบรรยากาศนี่แหละ กินเสร็จก็มีเปลให้นอน มีเปลทุกจุดนะครับพี่น้องเห็นไหมเนี่ยเนี่ย กินเสร็จก็อิ่มมากใช่ไหมกลับยังไม่ไหวใช่ไหมคุณนอนเปลรอเลย คุณไม่ต้องกลับ <laughs> มีบริการบริการดีเนี่ยมีหมดเลย
โอ้ยจุดต้องในตีนะขโมย
ไม่
น้องไม้
โอนชโมไอ
น้องไม่
ใหม่
ไม่
คือไม่
น้องไม่
จ้ะ
อ๋อไม่จ้าอ๋อพูดไทยได้ฟังไทยรู้เรื่องไหม
นิดหน่อย
จะไทยได้
ได้ไหม
จ้ะ
จะไทยสลับไทยมานอน
អត់
ไม่เลย
no อ๋อ
อ๋อ ไม่ แต่พูดไทยไม่ได้
อ่า อ่า
ต้องจับ
ที่นี่เวลาใครมานั่งทานร้านอาหารที่ปะโอ้ที่นี่โอ้ขันน้ำแข็งเขาสวยดีเนาะ <laughs> อ่าเขาก็จะมีน้ำเครื่องดื่มอะไรมาวางโชว์ให้เราคือใครจะดื่มอะไรก็ตามนั้นเดี๋ยวถึงเวลาเขาก็มาคิดเงินเองนะครับนะเธอนะมานั่งดู
ไอเด็กนั่งตรงนี้พี่มานั่งกับพี่แก้วเลย
อืม มีน้ำดื่มแฟนต้าไม่ใช่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เป็นเนี่ยเป็นน้ำส้ม เป็น
อ๋อนี่ไหม
นี่ของจากไทยด้วยกรีนเมดนะครับ นมถั่วเหลืองนะ
อ่ะพี่นั่งทางนี้ก็ได้เดี๋ยวผมนั่งทางโน้น
ครับครับพี่น้องโอ้เนื้อแบบ
เออ
ได้เหรอตอนนั้นอ่างของบอง
เอ๊ะหันหันมือหันอ่ะอ๋อ
เออ นี่มือหั่นเตาร้อนๆหั่นเนื้อวัววัวหั่นครับ เขาคือวัวที่นี่เขาเผาหนังเลยนะเผาขนเอาแล้วก็ย่างทั้งหนังครับพี่น้อง เวลาทานน่าจะกรุบกรุบดีอ่ะนี่ โอ้ชุบอืมวันนี้แต่บางวันบางร้านเขาจะห้อยเป็นตัวเลยเนาะพี่ก้าวเนาะแต่วันนี้มันก็อาจจะมีฝนตกครับ บางจุดบางร้าน อ่า เราก็อาจจะไม่เจอนะแต่วันนี้เรามาเจอร้านนี้ก็ถือว่าโอเคครับนะพี่น้อง เนี่ยย่างวัวทั้งหนังเลยนะพี่น้องดูขาใหญ่ๆร้านนี้ลูกค้าน่าจะเยอะมาก ดู ดูลักษณะของโต๊ะกับเก้าอี้ที่นั่งครับ แบบยาว
วัวหันที่นี่ทำดีนะครับ พี่น้องนี่ครับเขาก็เอาวัวมาย่างพอประมาณนะครับ ไม่ต้องหมักอะไรครับ แต่ก็แล่มาเป็นชิ้นๆให้พอดีคำนะครับ แต่ว่าเทคนิคของเขาคือเนี่ยพี่ก้าวบอกว่าเขาแล่แล่มาเสร็จ แล้วเขาก็จะเอาไปหมักอีกทีนะครับพี่น้องมีกระเทียมเจียวมีน้ำมันพืชครับพี่น้องมีซอสบางอย่างมีพริกไทยครับ หมักเข้าไปเลยนี่หมักมามาขยำให้เข้ากันครับ แล้วเอาไปย่างพี่น้องหอมมากครับสูตรนี้ต้องลองนะครับ
โอ้อย่างนี้ก็อร่อยสิอย่างเงี้ย คือ อ่า หั่นออกไปปุ๊บแล้วก็แต่จะมาหมักเครื่องปรุงแล้วย่าง พี่น้องดู เตาเหล็กสแตนเลสอย่างดี ย่างออกมานี่หอมโอ้อยากกินหนังวัวเนี่ยพี่น้องดู เจอหนังวัวเข้าไปนี่กรุบกรุบแน่นอน โอ้หอมนะ
หอมใช่ไหม
โอ้หอมมาก
แล้วอันนี้ก็น้ำจิ้มแบบปลาร้าเนี่ยเหมือนที่ผมบอกนะ
อ๋อแต่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มปลาร้าเนาะ
ปลาร้าใช่ใช่ครับผมน้ำจิ้ม
โอ้ครับ อืมหอมหอมหอม
หอมแบบนี้ต้องเอ่อหิวน้ำอีกแล้ว
เอาหิวน้ำอีกแล้ว <laughs> หอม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 อย่างนี้ต้องอืมขาดน้ำมะตูมน้ำลำไยน้ำกระท้อนไปด้วยกันหมดเลยครับ พี่น้องซื้อสี่กระป๋องแถมสี่กระป๋องอะ ว่าไปเที่ยวที่ลาวราคาไม่แพงนะ มาเที่ยวที่นี่ มีโปรโมชั่นอยู่ใต้ฝาครับ คือถือว่าดีมากผมว่าบอกถือว่าดี อืมนี่พี่น้องไปไหนละอู้เหลืองเลยพี่น้องดู แต่ว่าหอมมากเลย อืม ชอบกินที่มันติดหนังอย่างเงี้ยนะครับ ติดหนังอย่างงี้ผมว่ากินหนังวัวอย่างงี้มันน่าจะสดชื่นดี แต่แต่เครื่องเทศเขาหมักหอมมากนะ บอกไปเลยหอมครับซี่โครงติดซี่โครงอ่อนอย่างเงี้ยจะทานได้ไหมพี่น้องดู เนื้อ จะกินได้ไหมแต่ว่าตรงเนี้ยน่ากินมากนะตรงเนี้ยสามสี่ชิ้นนี่น่ากินนะนี่พี่พี่ก้าวแค่รู้คนในพื้นที่เขาก็รู้นะเวลาสั่งอยากจะกินซี่โครงได้ไหมเขาสั่งซี่โครงมาด้วยนี่เออก็น่าชิมครับพี่น้องว้าดูดูดูฉ่ำๆเลยครับพี่น้อง อืมอืมหนังวัวพี่น้องดู ถามพี่ก้าวเออพี่ก้าวลองถามเขาดูถ้าอย่างเงี้ยเนื้อวัวเนี่ยที่นี่เขาขายจานเท่าไหร่จะบางที FC ผมดู
ตามตามตามธรรมดาไม่จานประมาณนี้
อ่า
20000 15000
อืมมีอยู่สองร้อยกับร้อยห้าสิบ
ប៉ុណ្ណឹង
อ่า
ឆ្នាំធំ20000
อันนี้อยู่ประมาณสองร้อย
จานละสองร้อยอ๋อเนื้อวัวนี่ฉ่ำๆโอ้นี่น้ำเขามีน้ำซุปราดอีก อืม
นี่จะเป็นน้ำกระเทียม
น้ำกระเทียมเจียว โอ้โหพี่น้องฉ่ำมาก
อ๋อเสร็จยังฮะ
อ่าพี่นั่งเลย
ครับผม อันนี้เขาจะเป็นน้ำปลาร้าครับผม
น้ำปลาร้า
ครับผมน้ำปลาร้าแล้วคือเราลองชิมดูก็จะเป็นเรา
เนี่ยเธอดู
เขาจะทำแบบนี้นะครับผม การกินในนี้
ครับ
ของคนที่นี่เขาก็จะสมมติว่า
อ่าเอาพี่พี่ก้าวนั่งหน่อยมันไม่เห็นพี่ก้าวเลย
จะเป็นเอาครับครับอ๋ออ๋อไม่เห็นว่าผมเหรอครับผม
นะ
อืมตอนนี้เห็นสุดรอหรือยัง
เห็นแล้ว เห็นสุดรอแล้ว
ไม่เห็นอ่าโอเคครับเขาจะใส่อันนี้ไปด้วยครับผมใส่
เห็นละ
โอ้
เอ่อถั่วถั่วถั่ว
ในใน ในราคาสองร้อยบาทเนี่ยดีให้ดูก่อนนี่ อันนี้คือมีผักให้จานอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วมีเครื่องเคียงให้เยอะอย่างนี้นะ
อ่าอันนี้
ครับ
อันนี้เราต้อง
ใส่ถั่ว
ปรุงเครื่องใส่ถั่ว
อ่าเวลา
แล้วก็ก็ขอโทษครับอ่าอันนี้เอาไปก่อนเนาะ
ครับ เอามามาเอาให้ผมนี่ก็ได้มา
แล้วก็เราก็ใส่พริกไปหน่อย
ใส่ถั่วแล้วก็มีพริกสด
แล้วพริกสดครับผม แล้วก็เราใส่ตะไคร้
อ่า ตะไคร้ซอย
นะครับ ผมที่เขาซอยเขาหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับครับ
แล้วก็บีบมะนาวใส่ครับผม
บีบมะนาวใส่อีกโอ้โหน้ำลายไหลปี๊ดเลยเธอ
ครับผม แล้วก็ลองชิมดูเป็นยังไง
อ่า ถ้าผมมาเองผมไม่มีคนนำทางนะผมก็อาจจะกัดกินมะนาวไปเลย เดี๋ยวขอชิมดูน้ำซุปนี่ใกล้ๆนี่ก่อนเธอเธอดูนี่หน้าตาของน้ำซุป
เป็น เป็นน้ำจิ้มครับ
เออน้ำจิ้มเขานี่แหละเดี๋ยวชิมดู ชิมดูแบบ
มาโยไปเยียมาบานมาโยมะมีกัมพูชีได้อือฮึ
อืมเค็มเค็มนัวนัวกินปลาร้าแทรกหน่อยๆแต่ไม่ใช่ว่าปลาร้าแบบฉุนแบบโอ้อร่อย
ไม่ใช่ปลาร้าจ๋าใช่ไหมคะ
อืมอืมอืมได้ได้ก็ลองลองสูตรพี่แก้วนะ
อืมอ่ะเอาเลย
ใส่พริกสด
ชอบเผ็ดอ่า ชอบเผ็ดใส่เผ็ดได้
คนไทยเผ็ด คนไทยกินเผ็ดใส่เข้าไป ใส่หัวจิงไคใส่ตะไคร้สดลงไปอ๋อลืมถั่ว ใส่ถั่วลิสงคั่วหอมๆ
บีบมะนาวบีบมะนาวครับมะนาว
แล้วก็ตามด้วยมะนาวหน่อยหนึ่งจวด อือหือฟ้าลอง ถ้าไม่รู้เนี่ยจะกัดกินอย่างนี้เลยนะ แล้วก็เอาเนื้อเรานี่
ชิมเลย
จิ้มเลยนะ
ครับผมลองชิมเลยครับผม
นะพี่พี่พร้อมกันนะครับ ชิมเลยเลย
อ่าเอาเลยครับผม
ช้ำๆนะช้ำๆโอ้ขอขอหนังขอหนัง
แบบนั่งเลยครับผม
ขอหนังขอหนังพี่น้องนี่ดูอ่าแล้วเวลาจิ้มดู น้ำลายไหลมากเลย ถ้าเพื่อนๆได้กลิ่นของการตอนเขาย่างนะ
อร่อยเลยนะครับผมอร่อย
อืม
อร่อยมาก
อร่อยเนื้อฉ่ำมาก
อ่าแล้วถ้าคนถ้าว่าบางคนเข้ามาแล้วถ้าบางคนเข้ามาแล้วเขาไม่ชอบกินปลาร้า
ครับ
เขาก็อันนี้เป็นพริก
จิ้มพริกเกลือ
พริกไทย
อืม
พริกไทยแล้วก็บีบมะนาวใส่ครับ
เออ
ครับ
ผมบีบมะนาวใส่ไป
อ
อืม
ครับ
ืม
แต่อันนี้อร่อยแล้ว
ผมแล้วก็ ครับผมแล้วก็ลองดูอีกรสหนึ่งว่ามะนาวเป็นยังไงไอ้ไอ้พริกไทยกับอันนี้เป็นยังไงครับผม
ครับ อืม
อ่ะ ลองดูค่ะ
ครับผมครับผมรีบนี่โอเคครับให้พี่ลองเอาเนื้อชิมดูว่าเป็นยังไงรสชาติ
อืม พริกไทยดำ
อือฮึ
พริกน้ำปลา ก็อร่อยแต่ว่า อันนี้อร่อยกว่า
อ่ะ ลองชิมดูค่ะ
แล้วเวลากิน อันนี้กินยังไงครับ กินกับ
อันนี้เวลาที่เราจิบเนื้อมาเลยใช่ไหมครับผมอันนี้เขาจะกินแบบข้างนอกแบบเออครับผมเหมือนจะเราเผื่อไงเพราะว่าเวลา
ครับ นี่มะเขือ แกเลี่ยนอ๋ออย่าง
อ
กับข้าวครับผมื
นี้นะ
ม
อืม
กับ
เนี่ยเวลาทานเนื้อเสร็จก็
ข้างนอก
เอาแตงเอาอะไรเนี่ยจ้ำกับน้ำจิ้มนี่
อ่า
ร้านข้างทางนี่อร่อยมาก
คุ้มค่ากับตามหา
อืมคุ้มค่ากับการมาตามหาโตนเลสาบอืม
อ่ะ
ชนแก้วที่นี่เขาเรียกว่าไงครับเนี่ย
จัวแก้ว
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 ครับผม
อันนี้เขาเรียกแก้วเหมือนกันเหรอ
โอ้
แก้วเหมือนกัน
อ๋อคนคนกัมพูชาก็เรียกแก้ว
จัว อ๋อ
จัวแก้ว
อ๋อจัวแก้วพูดง่ายเนาะ
หมดแก้วว่าไง
ได้
ฮะ
ได้
ดัน
อันนี้ไอ้ภาษานักกินเหล้ากินเบียร์ก็คุยกันได้
ดัน ดัด
ดัน
อ่าได้หมดแก้ว
อืม
ดัน ดัน ดันเข้าไปอ่ะดัน
ไม่ใช่ดันไม่ใช่ดันได้
ดัด
แดก
อ่าได้
ดัด จัวแก้ว แดกอืม
อืมเหมือนรู้สึกจะถูกกันมากเลยเนี่ยเนื้อกับอันนี้
อืม
จัวแก้ว แดก ถ้าเวียดนามก็
อะนี่นี่ของเขาเอาลองลองลุ้นรางวัลดูว่า
ฮะ ของเขาใช่ไหม
เอามีแล้วบ้างอีกเหรอ
ของเขาของเขา
ผมของเขาแช่เย็นมา
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกระดาษนิดนึง
อืมกระดา
กระดาษอยู่ในกล่องสีแดงค่ะ
อยู่นี่
ป้าทองพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น
ลองดูว่า
พ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่ตื่นเต้นเนาะค่ะ
ฮะ
เอ่อจะได้รางวัลไหม
ถ้าได้นี่เด็กเสิร์ฟตรงนี้เดี๋ยวได้ด้วยกันหมดเลยเนี่ย
เออได้ด้วยกันหมดแล้ว
อะไรได้ด้วยกัน
แจกนี่ไง
แจกรางวัล
อ๋อ
อ่า
โอ้เช็ดเช็ด
หนึ่งสอง
โอ้
กำเออออกวุน
ออกุล
ไม่ได้อะไรเลย
ออกุลนะครับวันนี้ผมยังไม่ได้เลยนะ แต่น้องฝ้ายได้สี่แล้วนะเมื่อกี้
อืม
ออกุลออกุลโอ้เย็นเจี๊ยบเลยอะ
ให้หนูกระป๋องหนึ่งได้ไหม
ได้ครับผม
ของใครของมันสิ
เอ่อ
แม่
เธอนี่
เย็นเจี๊ยบเลย
ฉันก็ชอบ ฉันเป็นคนชอบแบบนั้น
เอ่อชอบล้นใช่ไหม
ครับลุ้นเจ้าแม่หวย เจ้าแม่ลอตเตอรี่ครับ
หนูเป็นคนชอบอะไรที่ตื่นเต้นไง
อ่า
อืม
โอ้อร่อยมาก
ไม่ชอบ
ผมบอกเลยว่า
โอ้ทำไมดังแดง เออดังแดง
ฮะ
ดูอะ
แรงดัน
น้ำน้ำแดง
โอ้แรงดัน แรงดันใจเย็นๆเธอ
หนึ่งสอง มาแล้ว
โอ้ย ออกคูณอีกแล้ว
อ๋อกุลเออเดี๋ยวให้พี่ก้าวเปิดอีกอันหนึงเดี๋ยวก็ใจเย็นๆอืมเอาเราลองดูเปิดด้วยกันเลย
มามามาลองเลย
เก้าดู
อืม
อืมแล้วทำไมมัน
อันนี้ประมาณกี่บาทครับอย่างเงี้ย
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทอืม
เรากระป๋องแต่เราซื้อหกกระป๋องเขาจะลดราคามานิดนึง
อ่า
อืม
ก็ไม่แพงอะแต่ว่า
อ่า นี่
แต่ถ้าเราลุ้นลุ้นอีกมัน
ถูกละ อันนี้
ว้า
ได้แน่นอนแน่นอนนี่
ฮะ
ว
แน่นอนเลย
นี่คือ
หนึ่งกระป๋อง
หนึ่งกระเป๋าหนูขอเครื่อง
ได้ฟรี
ได้สิครับ
หน่อยค่ะ
หนึ่งกระป๋อง พี่น้อง
โห
อย่างนี้มันก็อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องไปไหนแล้วเนี่ย
เออ
นี่หนึ่งกระป๋องถ้าถ้า
พี่ก้าวนี่ดวงดีตลอดนะเปิดอยู่นู่นก็ได้
ถ้าอย่างนี้ว่าออกุลเนาะออกุลเอาเนี่ยได้ละ
เปิดอยู่นู่นก็ได้
ก็เหลืออยู่ครึ่งเดียว
ครับ
หารยี่สิบห้าก็เหลือสิบกว่าบาท
ใหญ่เลยเลย
เดี๋ยวเปิดใหม่อีกก็หายไปอีกโอ้คักคักคักพี่น้องน่ามาเที่ยว
ห้าสิ
อืม
เธอลองชิมไหมฝ้าย
นี่หนูกำลังจะชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูช้าๆหน่อยพี่น้องเนาะ
อันนี้เราไม่เราไม่
ขอบคุณพี่ก้าวมากนะครับ พี่น้องพาเรามาชิมอาหารเด็ดๆนะอาหารท้องถิ่นของคนที่นี่ครับ บอกเลยว่าอู้หอมมากเขาเอากระกระเทียมเจียวราดอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ยเธอเธอน้ำจิ้มพี่ไหลไปหน่อยหนึ่งเธอนะขอขอฝากหน่อยเออเออเออเธอลองให้ผู้จัดการเขาชิมดูหน่อย เข้ากันดีดีเนาะกินกับไอ้กระป๋องแดงไงเนาะ
ต้องต้องจิ้มหลาย ๆ
ชิมดู
ของใครของมันอยู่แล้วเนาะ
อ่า
อืมมีน้ำปลาร้านิดๆ
อืมถูกปากคนไทยนะ
ค่ะ
แล้วไม่แพงไม่น้องเนี่ยเนี่ยนี่ผัก
เวลาเราเคี้ยวถูกพริกก็จะเผ็ด แล้วก็เปรี้ยวๆ
ครับ อืม
อืม
เข้มข้นอันนี้ถูกปากคนไทยครับ ผมบอกเลยว่าถูกปากเนี่ยแล้วเวลาชิม
อันนี้เขาค่อยๆจะจิ้มเวลาเรากินเนื้อเสร็จอะไรแล้วก็จิ้มลง
อ่าอันนี้เป็นมะเขือเทศเนาะ
อ่าเป็นมะเขือเทศแล้วผักเราเราเขาจะเลือกครับผม
แต่ว่า
โอ้
แล้วเราเออแล้ว
จะกิน
อืม
ก็เอาไปจิ้มกับปลาร้าเหมือนกันแล้วก็
ครับ แต่ไม่ใช่ปลาร้าหนงๆแบบปลาร้าแบบกินไม่ได้นะคือเกือบจะไม่รู้ว่าเป็นปลาร้าแล้วล่ะ
อืม อืม หนู หนูเข้าใจว่า หนูเข้าใจว่าเป็นน้ำปลาร้าแล้วก็
อ่า
อืม
อร่อย อันนี้ต้องมีเบิ้ลครับ อันนี้ต้องมีซ้ำแบบจะกลับก็ต้องกินอันเนี้ย อันนี้หรือว่าไปกินร้านลองมาชิมหลายๆร้านแต่ว่าอร่อยร้านนี้ ผมถือว่าผ่านมาก
การันตีค่ะอร่อย
เขาหมักดีแล้วเขาเอาตอนสุดท้ายเขาเอาน้ำกระเทียมเจียวราดเข้าไปอีกโอ้โห
ต้องหาถ้าได้มาก็ต้องตามหากินให้ได้นะคะ
แซ่บ ต้องติดต่อพี่ก้าวคนนั้นแหละ คุณถึงจะได้มาชิมถ้ามาเองอ่ะ นั่งเครื่องนั่งอะไรมา อาจจะหาร้านไม่ถูก <laughs> ไม่รู้ว่าอยู่ไหน เออ
อืม อืม
ผักมีมะเขือซอยดีๆ แต่งสวยๆ มีนี่ครับอืมอุ้ยคักคักพี่น้องนะ
อืม
บอกไว้เลยว่า
So good
ทริปนี้ประทับใจนะ ยังไม่เจอโตนเลสาบเราอั้นไว้ก่อน พรุ่งนี้เราจะไปกันยาวดดูพระอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องแซ่บแท้มีหัวปลีด้วยนะส้มตำที่นี่ก็อร่อย ร้านนี้เด็ดครับถือว่าเด็ดมาแล้วเธอป้าโทนี่
อันนี้ซี่โครง
ซี่โครงครับซี่โครง
โอ้ยสายเนื้อต้องมานะกัมพูชาเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพี่น้องซี่โครงย่างอื้อหือฉ่ำมาก อร่อย
อ้าวคุณพี่คุณพี่ลองเลย
เมน อ่ะให้หนูกันเหรอคะ
ลองกินด้วยกันนี่แหละชิมมาเลย
ลองลองก่อนเลยเอ้ยกลิ่นกลิ่นหูอมดีมากเลย
ที่จริงเมน เมนูหรือกับข้าวที่ที่นี่ก็คล้ายๆกับเมืองไทยค่ะ ไม่ได้ต่างกันเยอะ
เนาะ
รสชาติอะไรก็คล้ายๆกัน
คล้ายนะ มีเผ็ด มีพริก มีน้ำจิ้ม
มีมีน้ำปลาร้ามี
น้ำจิ้มอร่อยด้วย
หนูขอใช้มือนะคะขออนุญาต
เอาโลด
เพราะมันเป็นซี่โครง
อืมซี่โครงงัวฉ่ำเข้าไป
อืม อืม
อืม
อันนี้หอม หอม
ฉ่ำชิมยังไงต้องให้
เหมือนกระเทียมเจียวด้วยเหรอ
แค่กระเทียมเขาแค่นี้ก็ราดอยู่ข้างบน
ขอกระเทียมเจียวราด
อืม
พี่เอาจัดเลยครับ
เพราะอันนี้แค่อันนี้อันนี้แค่นี้เขาก็
จัดเลยครับ
พี่ก้าวเลยค่ะ
ราดเหมือนกัน เขาก้าเก้ากันเลยครับ
จัดเลยครับ เออซี่โครงนี่
หอมมากเลยฮะ
หอมหอม
เวลาเขาที่ที่แรกบอกว่าจะอดใจนะพอได้ก็ยกมา
มันมัน
อ่ะ
แล้วกินห้องเข้าชั่วโมงแล้วถามว่าอดใจไม่ไหว
ไม่ไหว น้ำจิ้มผมติดใจครับ ผมชอบน้ำจิ้มที่นี่
ขอขออนุญาตนะครับพอดีเอ่อเป็นซี่โครงแล้วเราจะจะใช้ตะเกียบไม่ค่อยถนัดนะครับผมอืมก็เลยต้องต้องใช้มือนิดนึงนะครับผม
ครับ อ่าต้องใช้มือนะครับ ครับ
อืม
อื้อหือ
ดีมากเลยครับ
อร่อยเนาะ
อร่อยเนาะ
อืม
อื้อหือ
มีมีอรรถรสมากกว่า
ฮะ
เนื้อกินเนื้อ
เดี๋ยวว่าเนื้อก็สุดยอดแล้วนะว่าเนื้อสุดยอดแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้ยังสุดยอดกว่าเนื้ออีกเหรอ
จ้ะ
กระดูกอ่อนไปดู อืมขออนุญาตนะน้ำลายไหลเพราะนั้นขนาดตอนถ่ายทำกำลังกินอยู่เนี่ย เห็นคนอื่นกินยังคือน้ำลาย คือ
เอือกๆเลยวะ
ทำ
คือหนึ่ง
ทำให้ว่าอดใจไม่ไหวอะ
อ่ะอันนี้เรื่องจริงเลยอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้สงสัยอยู่ในใจคิดอยู่ว่าเมื่อไหรจะจะกินเสร็จสักทีนะเราจะได้เตะตาเราบ้าง
เปลี่ยนกันถ่ายไปถ่ายมาใช่ไหม
อะไรนะ
รีบๆกินหน่อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นจะได้รีบกินหน่อยแล้วจะได้ถึงตาเราบ้าง
ใครที่เคี้ยวนานๆไม่ไหวนะน้ำลายไหลเนี่ยนี่จิ้มเข้าไป
เออ
อย่างนี้เหมือนเหมือนจะแกล้งคนไทยใช่ไหมเนี่ยเออ
แกล้งคนถ่าย อ่ะชิมดู อืม อืม
อืม
อืม ขอจูบมือเลย
อืม แบบบานๆเลยเนาะ
อืมหวานบ้านเลยน้ำจิ้ม อันนี้ไม่ได้โอยนะ ว่าน้ำจิ้ม มาที่กัมพูชาน้ำจิ้มแต่ละร้านเนี่ย อย่างเมื่อเช้าน้ำจิ้มมะขาม
ค่ะ
EP ก่อนหน้าเห็น เป็นเอามะเอามะขามน้อยๆอะมาตำตำใส่พริก แล้วเขาปรุงอะไรไม่รู้เขาอะอร่อยมาก
กินกับอังแกมบ๊อบ
อ่ากินกับกบ
กับยัดไส้
ครับอร่อย
อ่าครับผม
แต่มาเจอที่น้ำจิ้มนี่ก็เป็นน้ำปลาร้าแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป แล้วใส่ตะไคร้ใส่พริกมันเหมือนบ้านเราเลยไงใส่มะนาวเข้าไป คือไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่า ถูกใจอ่ะ
อันนี้ขอสารภาพเลย เมื่อคืนคุยกับลุงเด่นอยู่ว่า ไม่รู้ว่าหนูไปอยู่นู้น <laughs> คือเราแบบไม่รู้อาหารการกินกันเนาะ
ครับ
ครั้งแรกของน้องฝ้ายไง ไม่รู้ว่าหนูจะกินข้าวที่นู่นได้ไหม
อ๋อจะกินอย่างนั้นแต่บางคนส่วนใหญ่เขาเขาก็จะคิดอย่างนี้ว่าได้ได้ยินต่อๆกันว่ากัมพูชาว่าเออเขาจะกินแบบเหมือนเราไหมอะไรไหมอะไรประมาณนั้นแต่ก็บอกเลยว่าธรรมเนียมประเพณีมันจะคล้ายๆกันนะฮะจะคล้ายๆกันในการอาหารการกินก็จะคล้ายๆกัน
อืม อืมแต่ที่จริงมาถึงแล้วอืม
แต่ว่าในการที่นี่ว่าส่วนใหญ่เขาไม่ได้กินรสจัดหรือเผ็ดมากครับผม
อื
แต่เขาก็มีพริกมีอะไรให้
ม
เขาเขาก็สำรองไว้ถ้าคนชอบกิน
เผ็ดเผ็ด
กินเผ็ดๆก็มีพริกให้
อร่อยมากเลย
เปรี้ยวๆก็มีมะนาวเพิ่มให้
อ่าอ่าก็มีเราอยากชอบกินเปรี้ยวก็เขาแยกให้ต่างหากเขา
ครับ
ค่ะ
พูดกันเลย
อร่อยมาก อร่อยมาก
อ่ะ
บอกเลยว่าอร่อย ไม่รู้จะอธิบายยังไง กระเทียมเจียวพวกนี้มันเข้าไปกับซี่โครงแล้วมันแบบ มันดีต่อใจอ่ะ
อือหือ
อร่อยเฮ้ยมาสัวแก้ว
อ่ะ
ชัวร์แก้ว
จัว
อ่ะ
โอ
แก้ว
จัวแก้ว
เคครับผม
จัวแก้ว
จัวจัว
อ่า ได้แล้วเราสามารถแลกต่อได้นะเราแลกในนี้เลยก็ได้
โอ้
อ่าเราไม่ต้องซื้อเพิ่มเราแลก
อ
เออ
ต่อ
กินไปแลกไปืว่างั้นเถอะ
ม
ยื่นไปแลกไปครับ
หน้ามาเที่ยวโอ้ยเสียวัดสั่งขวัญมานี่พี่น้องไอ้สามคนเท่านี่คนละหกกระป๋องนี่แลกไปแลกมานี่เหียตำเนี้ยนี่
ลุงเด่นว่าว่าแต่ละประเทศมีเสน่ห์ต่างกันไหม
อ่ะมีเสน่ห์ต่าง
เนาะ
อันนี้เพิ่งเคยเห็นนะประเทศที่ว่ามีเปิดมาแล้วได้ฟรีอ่ะ อันนี้ประเทศนี้ผมชอบ
ค่ะ
ก็เมื่อกี้เปิดแล้วได้หนึ่งดอลลาร์แล้วเห็นไหม
ใช่
อ่า มีหนึ่งดอลลาร์แล้วก็มีอีกสองกระป๋องอยู่ในรถอ่ะ
ครับผม
อ่าระหว่างระหว่างถูกกับแบบเนี้ยอันไหนสนุกกว่ากัน
อะไรนะ
ระหว่างถูก
ขูดอ๋อพี่ว่าชอบอย่างเงี้ย
ถูก
ไม่ต้องไปเสียเวลาไปขูดเสียเวลา
ถูกแบบนี้ ไม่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 ขูดถูก
บางที่
ถูก
อ๋อ
กับถูกกับได้ลุ้นแบบนี้อะไรสนุกกว่ากัน
ไอ้อันสนุกคนละแบบ แต่อย่างเงี้ยชอบชอบ แต่พี่ก็มองว่าเออเขาก็ใจถึงนี่นะเขาคืนกำไรให้ผู้บริโภคดีอะประเทศเนี้ยนะ
ค่ะ
บางทีบางทีเนี่ย เราอยากจะกินต่อใช่ไหม
ครับ
เรามีเงินซื้อแค่กระป๋องเดียว
ครับ
บังเอิญเนี่ยเปิดมามันเจอทีเดียวหกกระป๋องเลย
โอ้โห
อ่า บางทีเจอเป็นลังก็มีอ่าเราบอกว่าอันนี้ อันนี้เจอเจอกับตัวเองอะ
อ่
อืม
วันนั้นซื้อมาแค่กระป๋องเดียวเฮ้ยตังค์เราเหลือแค่ซื้อได้แค่กระป๋องเดียวว่า
า
อ่ะ
ทำไงเปิดมาเจอหกเลย
เจอหก
อืม
โอ้โห
กระป๋องเลย
เจอหกกระป๋องเลย
ยิ้มเลย
ยิ้มเลยแหม
เอาเอาอีกหกกระป๋องมาเปิดอีกได้อีกสอง
อะไรมัน อ่าได้ได้เป็นลัง
ไปล้างอีก
เออดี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 
เราเราคิดอยู่ในใจเฮ้ยมันอะไรมันจะโชคดีสักขนาดนี้มันเนี่ย
เออเป็นวันของก้าวเป็นวันของก้าวสนุกมากพี่น้อง
จ้ะ
กินกันเด้อกินไปกินมา
เขาเขาเขาเรียกได้สองชื่อ
อ่ะอันนี้คนเหนือบ้านเราห้องพักพักจี้อ้อมั้ง
อ่าอันนี้ภาษาไทยผมไม่รู้ แต่ที่นี่เขาเรียกว่า เจิงของแกบ
แก้ไปก็ต้องมีกบ
จึง
ใช่กบนั่นแหละแล้วครับผม
จึงของแก้บมันมันเหมือนขากบ
แล้วก็อันนี้ ผักกบ อันนี้ก็จะเป็น
ชีฝรั่ง
ที่นี่เรียกได้สองชื่อ จีบารัง
จีบลัง
หรือเขาเรียกว่าจีโรนา
จีรอนาหรือจี
อ่า ได้สองอย่าง
ชีฝรั่งเหมือนไทยนะ
จีโรเนี่ย
ใช่ใช่
วันนี้ผมรู้จักแล้วทีเนี้ยวันหลังผมมาตลาดผมรู้จักเลย เอาจีบาลัง
จีบลัง
ได้
ได้เลยนะ
ได้
อ๋อ
จีเลยหน้า ถ้าถ้าถ้าพูดเป็นภาษาไทยจีเลยหน้าเอาลองลอง
อ๋ออันนี้
อ่ะ
ไอไอ
อันนี้ว่า
จีเลยนะ
จีโรนา
จีโรนาอ๋อ
เออถ้าถ้าพูดง่ายๆผักชีโรยหน้า
เอาจีโรนาอย่างนะเขารู้เลยนะอ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็สเปกระดอบนี่สเปกระดอบ
กระหลำกระหลำปลี
กลามปลีสเปกระดอบ
เจเจกระดอบ
สเปย
สเปรย์กระดอบ
เออ
อ่าสเปกระดอบ
หัวหัวปลีนะครับเรียกอะไร
ตรโยงเจก
ตอโรงเจ
ตะยง
อ่าตรโยงเจก
ตอโรงเจ
ตะยงทั่วทั่ว
สมเด็จกัว
อืมไม่ได้
โอ้ยยังไม่ได้
ยาว
เอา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 
จำเลยไปเร็วเกิน
เอาเอานี่ดีกว่าเอานี่ดีกว่าง่ายดี จีขลัง
จีโรนา
จีโรนา
ดีแล้วนะ
อ่าจีโรนา
หรือว่าจีขลัง
จีเออจีบารัง
จีบาลัง โอ้นี่ง่ายอันนี้เอาเอาเดี๋ยวเนี่ยพี่น้อง ใส่ลาบใส่ก้อยได้วัด
อันนี้ล่ะแครอทนี่ล่ะ
อันนี้เคอ่าคาอ่าเครอท
แครอท
แครอทเหมือนกัน
เหมือนกัน
มะเขือ
ตรอบ
ตรับ
อืมตรอบ
อืมตรับอ่ะได้ได้ตรับกับไอจีขลังไงแหละวะ
อ่า แครอท
เออแครอทอืมมะมะเขือส้ม
อ่าอันนี้เอ่อ
มะเขือเทศ
เป็นปอบารัง
ฮะ
ปึง
เป็นปอ
เปงป๊อกบะ
เปงเปงปอกบารัง
อ่าฮะถูกต้อง ครับผม
เปงเปง
เป็น
บารังนี่แปลว่าอะไรบารังนี่
บารังนี่ก็ฝรั่งไง
ฝรั่ง
ฝรั่งเศสเนี่ย
อ๋อ
อ่า
อ๋อมะเขือส้มมาจาก
อื
เอ่อเปงป๊อก
มอืม
เปงป๊อกฝรั่ง
อ่าเป็นปอกฝรั่งอืมเมื่อก่อนสมัยนั้นคือเอ่อฝรั่งเศสก็อยู่ทั้งที่ลาวแล้วก็อยู่ที่กัมพูชานะ
ใช่
อ่า
เปงป๊อกฝรั่ง
ก็จะเป็นขนม
แครอท
ขนมปังฝรั่งเศสที่นี่ก็เหมือนกับที่ลาวเหมือนกัน เดี๋ยวต้องมีโอกาสได้ไปชิมแน่นอนในช่อง Family นะครับ
แต่ที่จริงถ้าเรามาอยู่สักสองเสาร์อาทิตย์เราให้พี่ก้าเขาสอนเราก็จะพอได้อยู่นะเนี่ย
เฮ้ย
อ้าว
เผลอ
ลืมตัวไปหมดซะแล้ว
เผลอไม่ได้
เพลอเพลอละเติม
มีมีมีเพอเพอ
เติมน้ำแข็งก่อนไหม
อืมเติมมาเอาเอาขันน้ำแข็งไหมาให้ผมดูชัดๆหน่อยเนี่ย
น่ารัก
น่ารักแล้วจะไปละ เธอ เดี๋ยวค่ำคืนนี้ ไม่ได้นอนง่าย ทีมงานนี้ น่าจะยังไม่ได้นอนง่ายนะครับ พี่น้อง เพราะว่าพี่ก้าวแกใจดีเดี๋ยวจะพาไป walking street ถ้าเป็นพัทยาก็คือเขาเรียกว่า walking street
เอาไปดูเด้
ถนนคนเดิน
อยากเบิ่งอยู่เด้
ดูกันเดิน
อ่าเป็นอะไรที่แบบ
จะจะไปดูสาวสาวสาวๆนิดนึง
ในนี้เหนือเยอะเลย เขาบอกว่า เฮ้ย ในภาพความผมผมก็เห็นคนมารีวิวกันนะ แบบสาวกัมพูชาก็ บอกไม่ถูกแต่ที่เนี่ยเมื่อกี้ขนาดน้องเขาที่ขายเนี่ยก็มีแต่คนสวยๆนะก็เป็นผู้จัดการผมบอกว่า เป็นนางเอกได้หมดเลยทุกคนว่ะเออ สวย มีแต่คนเฮ้ย
แต่เด็กน่ารั
เด็กน่ารักน่า
ดูดิ
ก
รักนะครับ เดี๋ยวโอนเอ๋ยก็เหมือนจะเอาว่า
อ่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูสาว
ក៏ចង់និយាយចេះថាឥឡូវគាត់ត្រង់បិទคลิปមួយនេះណាចប់คลิปអញ្ចឹងន័យថាចង់ន័យថាអញ្ជើញទស្សនិកជនអីក៏បងប្អូនណាគាត់ថាចង់មកទទួលទានអីនៅហ្នឹងគឺអញ្ជើញចូលមកអញ្ចឹងបងព្រោះយើងមានម្ហូបដូចជាសាច់គោសាច់អីអញ្ចឹងណា
ខ្ញុំសូវ និយាយបង ចាំអីខ្ញុំ
នៅនឹង ខ្លួនតិចណា
เอาหนูแหละเอาหนูแหละเอาเอาอันนี้
និយាយ
គាត់ថា បាននោះ នេះមុខមុខ នឹងស្អាតតិច
นี่ก็น่ารักแล้วถูกใจลุงละ
อ่ะ
ទៅបាន ដូចជា បងជ្រាបសួរបងជ្រាបសួរ គេបង
ถูกใจลุงละ เชิญเชิญ
สู้ๆ
អាអញ្ជើញទៅ អាធ្វើមកទៅ
เอาเอาพูดพูดพูด พูดภาษาไทยให้เขาพูดตามผมนะอ่าอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อเอ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าฝากติดตามช่องลุงเด่น
ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
ฝาก
ฝากติดตาม
ช่อง
ชม
ลุงเด่น
เรื่องลุงดิน
ลุงเอ่อลุงเด่น
ด้วยนะคะ
ช่วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอ อแต่หักแต่แพงแท้ ก็เดี๋ยวเช็คบิลแล้วครับ เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิป ปิดคลิปไปแล้ว แต่ว่าให้ดูก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าเช็คบิลมาหมดเท่าไหร่
เอ่ออันนี้เนื้อเนื้อสองจาน จานละสองหมื่น
ครับ
จานละสองหมื่นก็มีซี่โครงแล้วก็เนื้อแล้วก็สี่ร้อยสี่หมื่นก็เท่ากับสี่ร้อยแล้วก็เบียร์ฮะ
ครับ
เราแลกสองแล้วก็ซื้อมาหกก็รวมแล้วมันหมื่นแปดพัน
อ่า
นะฮะผมแล้วก็
น้ำแข็ง
เอาแลกบวกอีกสองพันก็รวมแล้วเป็นหกหมื่นฮะถูกต้องครับ
หกหมื่นหกร้อยบาทโอ้โหดื่มกินได้ขนาดนี้หกร้อยบาท
หกร้อยบาทครับ
เอาเอาเอาดอนหรือว่านี่เดี๋ยวดีไหม?